คลิปนี้มีคำตอบทำไมแอนทองประสม มองเจมส์จิเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ไปเก่งกล้ามท้องไว้ เก่งตอนนี้ขาข้างหลังมา เก่งมาก
คือ ตีไม่ถึงหัวแม่
เออสงสารตีถึงหัวแม่ละ
ค่อยๆลงค่อยๆลงตัวขาเคลียร์ข้างหลัง
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ร่วมงานด้วยกันจนสนิทกันมากๆสำหรับนางเอกตัวท็อปผู้จัดละครอย่างแอน ทองประสมและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีผลงานทำงานร่วมกันมากมาย และมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันอีกด้วย นั่นก็คือการออกกำลังกายฟิตหุ่นมักไปฟิตหุ่นด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง อย่างคลิปที่วันนี้เรานำมาฝากทุกคนคือคลิปที่สาวแอนช่วยพยุงตัวจับขาให้หนุ่มเจมส์แต่ระหว่างจับขาอยู่นั้นเกิดเสียจังหวะตอนที่หนุ่มเจมส์ขากำลังตก ก็รีบคว้าตัวไว้แต่มือดันต่ำลงไปหน่อย หนุ่มเจมส์ได้โพสต์คลิปนี้ลงอินสตาแกรมตัวเอง พร้อมแคปชั่นบอกว่าตัวตึงทองหล่อแฮชแท็กขออภัยผู้ดูล่วงหน้า แฮชแท็กขออภัยแม่ด้วยครับสาวแอนก็คอมเมนต์ว่าพี่มองเจมส์เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะรู้ยัง ขอบคุณสำหรับการรับชม หากชอบข่าวของเราช่วยกันกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่จะมีการอัปเดตให้ฟังกันทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ
เก่งมาข้างหลังมาไปเก่งกล้ามท้องไว้ เก่งตอนนี้ขาข้างหลังมา เก่งมาก
คือ ตีไม่ถึงหัวแม่
เออสงสารตีถึงหัวแม่ละ
ค่อยๆลงค่อยๆลงตัวขาเคลียร์ข้างหลัง